ถ้าเรานิ่งเงาก็นิ่งนนโยมหลวงปู่สอนเรื่องนี้ไว้นานแล้วบอกว่าเรายิ่งวิ่งเรายิ่งวิ่งเรายิ่งขยับเงายิ่งขยับเรายิ่งกระสับกระสายเงายิ่งกระสับกระสายถ้าเงาเหมือนกรรมที่ตามตัวมายิ่งวิ่งหนีกรรมยิ่งวิ่งตามนิ่งซะพระพุทธเจ้าเจออุปสรรคเจอปัญหาคนมาใส่ร้ายพระพุทธเจ้านิ่งนิ่งนิ่งแล้วชนะทุกอย่างได้นิ่ง อย่าให้ใจมันรุกลี้ลุกลนอย่าให้ใจมันเร่าร้อนอย่าให้ใจมันกระสับกระส่ายยิ่งกระสับกระส่ายยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อยิ่งหมดกําลังปัญญาก็ยิ่งไม่เกิดยิ่งนิ่งเมื่อนิ่งเงาก็นิ่งเมื่อเรานิ่งเงานิ่งกรรมเดิมที่ทําไว้ก็กําลังให้ผลอยู่ก็จริงแต่ว่ากรรมเดิมก็จะให้ผลแบบชนิดที่เป็นเพียงแค่กรรมเดิม แต่ถ้ายิ่งวิ่งเป็นทุกข์กับกรรมเดิมทําไมเราต้องเป็นมะเร็งทําไมคนอื่นไม่เป็นทําไมเราต้องป่วยทําไมคนอื่นไม่ป่วยยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งหนีมันยิ่งเป็นทุกข์ซ้ําทุกข์ทับเข้าไปอีกเลยกลายเป็นทั้งกรรมเก่าแล้วก็พฤติกรรมใหม่กลายเป็นวุ่นวายโลกจะแตกแต่ถ้านิ่งจะได้นิ่งและเข้าใจมันนิ่งพยา